วันเจ้าไม่เว้น
ไอ้เหี้ยว้าว
เวลา runner เขาเจอผีเขาทำไง
มึงก็ว่าเคยมีคนตายหน้าประตูตรงเนี้ยสวัสดีครับท่านสมาชิกเฮ้ย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไอ้นายเข้ามาไอ้นาย
ซ้าย
ไอ้เหี้ยกูมาละ
เดี๋ยว แป๊บ เดี๋ยวกูคุยกับไอ้แฟนกูทัก ไอ้สัตว์
มึงอะพูดไอ้ปั๊บ
<laughs> ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยผมพวกผมลิกูอีกครั้งวันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม The Mimic อีกใน Roblox ในเกมใน map The Mimic อีกรอบนึงอันนี้ก็เกือบครบทีมด่าผีเกือบครบ ขาดแค่คนเดียวคือไอ้ปัด
ไอ้ปัดมันไป
เอ้ยช็อกโกแลต
ไอ้ปัดไอ้ตัวนี้มันมาจากไหนเนี่ย
นักปีนเขา ตอนนี้แล้วก็มีชีเปลือยหนึ่งคนมีนักกล้ามอีกหนึ่งคนแล้วก็มีทหารอีกหนึ่งคนแล้วคนธรรมดาที่แขนขาด
อ่าเดี๋ยวกูนักกล้ามึงไอ้ชีเปลือย
บ่นควรอะไร
มันก็ขี่เปลือยทั้งสองตัววะ
ไอ้อย่างน้อยไอ้โต้มันก็ใส่กางเกงในเหรอวะ
เออ
อ้าวไอ้โต้ไม่เข้าอ่ะ เอานี่ไง
มาแล้วว่ามาแล้ว
นี่ไง โอ้โหลดบ้านโหลดไม่เสร็จด้วย
อัดอยู่ปะวะ
บ้านโหลดไม่เสร็จด้วยอะไรกัน
เฮ้ย cutscene
เน็ตคนไทย อ้าว
เน็ตคนไทยใจดี
ว้าว
อะไรวะเนี่ย
เออ
cutscene ดูไม่รู้เรื่องแม่งโหลดไม่เสร็จ
My time before see snake <laughs>
เสียงอย่างหลอนเลย
งั้นก็ไปกันดีกว่านะ
อย่าเพิ่งกล้าแป๊บนึงยังโหลดไม่เสร็จช่างมันไป
เสียงดังไปปะวะ
มันกดวิ่งเลย
ไอ้ก้า
โอเค
ขึ้นไปทำไม
ไม่รู้ดิ
เควิ่ง
บ้านโหลดไม่เสร็จบ้านโหลดไม่เสร็จที่อะไรเนี่ย
เปิดไมค์ใครเปิดไมค์ได้
บ้านโหลดไม่เสร็จเหรอ
ทะลุกำแพงกูมองเห็นผีว้าว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไม่ได้ชั้นบน <laughs> มากำลังเดินลงมาชั้นล่าง
โอเค
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูใช้พลังให้คุ้มแล้วกัน
ไอ้ปั๊ม ไอ้ปั๊มมองทะลุอีกแล้ว
ตามกูมานาย
มันอยู่ชั้นล่างมันอยู่ชั้นล่างมัน moonwalk อยู่ชั้นล่าง
ตรงเนี้ยปลอดภัยเลย
ชั้นล่างตรงผิงไฟอ่ะมัน moonwalk อยู่ตรงชั้นล่างตรงผิงไฟ
ป้าผิวดำ
อย่า
ไอ้ผีตัวนี้เหรอผีเป็นม้าเหรอ
เอาชิบหาย map โหลดเสร็จแล้ว
ชิบหายทำไมวะ
เอ้ยนี่หมวกโจรสลัด
map มันกระตุกนิดหน่อยอ่ะรับ
เกือบไปเหี้ย
เอา
ไอ้ผีไทยเหรอ
ตายใต้โต๊ะ
<laughs> นายตายใต้โต๊ะเหรอ
อ้าว
เย้ย
รับกูหน่อยกูมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตายตายโต
ฉายาใหม่ๆแล้วอ่ะนาย
เก็บไงวะ
ใช่โอ้
เอ้ยผีมาผีมาเอ้ยไททันลิง
ฟังเสียงเท้าก็พอแหละเสียงเท้ามันจะตึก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 อะ
อยากเห็นผีอะ
ต้องทำอะไรมันต้องเดินเก็บอะไร
กูเห็นแล้ว กล้าบอก quest ดิ
ไม่รู้
quest เหรอ อย่างแรกพวกเราต้องไปชั้นใต้ดินก่อน แล้วก็ไปคุยกับเอล
มาแล้ว
แล้วเอล
นี่ไงเสียงเท้ามาแล้วเสียงเท้า
เรา
โอ้มันสั่นสะเทือน
เออเอา
มันตัวใหญ่เกินไปเห็นว่าแคลเซียมมันเยอะ
ไอ้ที่นี่มุดไม่เป็น
ไอ้นาย
เหมือนโจรเลยแม่งไม่เหมือนซานต้า
ไปดีกว่า
ปะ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  มันขึ้นชั้นสองไปแล้ววะ
ฮัลโหล
ใครร้องเพลงอ่ะเกิดไปไหม
เดี๋ยวกูไปรับภารกิจก่อนถ้าตายแล้วได้ภารกิจก็ถือว่าคุ้มนะ
อยู่
กูช่วยกูด้วย
ครับ
เฮ้ยมันลงมาแล้ว
โอเค กูรับภารกิจแล้ว
มีเสียงด้วย
มันไล่กูมันไล่กู
พวกมึงอยู่ไหนกันนะ
อยู่ชั้นใต้ดิน
กูมาแล้วโอเคมีที่แอบไหมแถวนี้
มา
มี
ว้าวว้าว
เฮีย
ว้าว
แกศพ
อุ้ยโอ้โหเกือบ
ทางไหนทางไหนทางไหน ผมรู้สึกไม่ค่อยดีคุณสตาร์คผมรู้สึกไม่ค่อยดี
โดนผีกระซวก หลบไหนวะ
ผมรู้สึกไม่ค่อย
เฮ้ย
ใต้โต๊ะเนี่ย
ดีอะ
ไอ้เหี้ยตายตัวหลบไม่ได้
ไอ้เหี้ยหลบไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยโดนไม้ตีไอ้เหี้ย
ก็คือที่หลบได้ก็จะมีใต้โต๊ะตรงนี้มันมีใต้โต๊ะอาหารอ่ะ
โดนบ้องเลย
แล้วก็จะมีใต้เปียโนหลบได้ แล้วก็พวกจุดบอดที่แบบว่าผีไม่มอง
ก็มาดิวะ
ใกล้
โดนบ้องเลย
ไอ้เหี้ยฮอนนี่ โนฮอนนี่
รีแพร์โปรเกสแล้วก็อะไรก็ไม่รู้
มันกลับมาแล้วอ่ะ
ไปดีกว่า
กลับมาว่ะ
มันสั่นอย่างเงี้ย
โอเคได้แล้วชิ้นแรก
มันไล่ใครอะ
มันไม่ไล่ใครอ่ะมันไล่จะไล่ไอ้กาอยู่มั้ง
ชิ้นแรก ชิ้นแรกอย่างไวเลย
ไป ไล่ไล่ที่อะไร
เก้าอี้นี่เกะกะว่ะ
มันกระตุกอะไรวะ 11 fps เนี่ย
มันกำลังมา มันกำลังมาใช่ไหมเพื่อน
ไม่รู้รอถ้าจอมันสั่นตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ
เอ้ยเอ้ยมันตึ้งตึงตึ้งตึงตึ้งตึงตึง
เอ้มาดิมาดิมาดิ
มันตึ้งตึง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 
เฮียนาย
ตึงหนึ่งตึงตึงหนึ่งตึงตึงตึงหนึ่งตึงตึงหนึ่งตึงตึง
ตึ้ง
ไปต่อ
เอ้ยมึงอย่าออกไปล่อนี่จะได้ไปไหมนี่
เออไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนายมึงตำนานมึงเยอะเกินไปแล้วนะ
ตำนานตายใต้โต๊ะตำนานหน้าประตูไอ้ตำนานอะไรอีกเนี่ย ตำนานโนฮอนนี่เหรอ
ตีน
วิวอยู่ชั้นล่าง
เฮียรถจอดไว้ในบ้าน
อะไรเนี่ยเก้าอี้ผีสิงไอ้ที่
มึงรู้ไหมว่าจากใกล้ๆตรงนี้เคยมีคนตายอ่ะ
อะไรเนี่ย ไอเทม
อย่าไอ้สัส
เคยมีคนตาย
คือคนตายแม่มึง
หลอนเลย
ตื้อดืด ขึ้นไปชั้นบนไหมก็
ไปใต้ดิน ตายตายเป็นตาย
ผีอยู่ใต้ดิน มันกำลังขึ้นไป
เชี่ย เอ้ามันไปไล่กูเฉย ตามกูมา
ไอ้เหี้ย
ตามโย แต่กูตาย
ตรงไหนโต้พากูไปเก็บดิ
รอผีไปก่อน
เหี้ยเอ้ยเอ้าไม่ไล่กูเฉย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
งั้นกูลงไปเลยแล้วกัน
ฮะ อะไร
แม่งพากูออกไปไว้สัตว์เอ้ย
<laughs> อะไร
เหี้ยนายตาย
ตายใต้โต๊ะเองแล้ว
ตายได้โต๊ะ
<laughs> บอกแล้วตรงนี้
แล้วมันไม่ยอมไปสักทีอ่ะ
ตาย
ที่นี่เคยมีคนตายเห็นไหม
กูบอกแล้วที่นี่เคยมีคนตาย
เดี๋ยวมาไหน
แล้วก็ตายหลายคนด้วย
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงเลิกเล่น
ไปเลิกได้อย่างนี้ที่ไหนวิ่งไม่ตาย
มึงไม่บอกดิว่ามันว่ากูแอบลงไปจู้อะจู้
วิ่งไม่ตายเว้ย
มันมีเพลงก็คือมันตามมึงอ่ะมึงเปิดเพลงไว้หรือเปล่า
ติด
โอเคมันไปแล้ว
มันยังอยู่โอ้
โอ้ย
<laughs> มันยังอยู่
ตอน
ไอ้เหี้ยมันยังอยู่
นี้กูเกลียด
มันแคมป์อ่ะมันแคมป์อ่ะทำไงอ่ะ
มันอยู่
อะไรก้า
เอ้ยเดี๋ยว
อ้าวมันไปนู่นละ
ได้ เอ้ย อะไร
มันลงไปแล้วเหรอ
ซ่อม control ละ
อ้าว
เรียบร้อย
เยส
ท้องเอวาเกนก็
Talk to El again
ใช่ ต้องลงไปคุย
I will come to talk with you again
ต่อ
ผีมาแล้ว
กับเอลอีกรอบตอนนี้
เอล
กูไม่
อยู่ใต้ดินกูตามไปดีกว่าตามตูดมัน
ผีมันลงไปผีมันลงไป
ปิดไฟปิดไฟ
กูออกเลยไอ้เหี้ย
กูว่าตายหมดกูว่าตายหมด
มันไล่
แล้วมันไม่เห็นมันไม่เห็น
เอาไปดูท็อกซี่อ๋อ
กูออกนอกบ้านเลยไอ้เหี้ย
เอาไปดูดอกสีไอ้ผีไล่นายผีไล่
ก็นอกจากหน้าประตูไม่มีที่ไหนปลอดภัยเว้ย
ไอ้เหี้ยมันออกนอกบ้านตรงนี้ได้
ก็กูบอกแล้วนอกจากหน้าประตูอ่ะ
ก็หน้าประตูไม่ไรสัตว์กูออกนอกบ้านไปแล้วอะ
โอ้
สะสมของเล่น
กูคุยกับเอลแล้วมันให้เอาอะไรวะ
หมายถึง หน้าประตูจุดเกิดอะเพื่อน
สะสมของเล่น
หมายถึงหน้าประตูจุดเกิดอะ
โอ้โหผ่านหน้ากูไป
นายมาเร็วมาตรงรูหนู
มันขึ้นชั้นสองมันขึ้นชั้นสอง
มันถุยถุยอะไรนะ
ดนทูบีเหี้ยไม่รู้
ฮ่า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 
ทุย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 
ไม่ทำประโยชน์เลยเนี่ย ออก
มันมีหมวกอยู่ดิหมวกเก็บไปแล้วใช่ไหม ต้องไปดูชั้นสองแล้ว
ไม่ฉลาดอะ
มันออกนอกบ้าน
เฮ้ย มันไปข้างนอกมันไปข้างนอกมันไปตรงที่รถซานต้าจอด โอเคมันวิ่งไปซ้ายแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย ตาย
ตรงไหนมีที่แอบบ้างอะ
ไอ้ตรงนี้
ที่
ตายห่า
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ลุ้นชิบหายเลย
ลงไปข้างล่างมันจะเป็นแบบชั้นหนึ่งทำนาวิจุ
ชิบหายแล้วแม่งวิ่งไล่กูมาแล้วกูตายแน่ๆลาก่อนลาก่อนท่านผู้เจริญ
เอา อ้าว ทำไมกูไม่เกิดอ่ะกูเป็นศพอยู่อย่างเงี้ย
เตียน
อ้าวกูบาเคียอะไรเนี่ย
อีกกี่อันน่าจะอยู่ใต้ดินปะ
พวกมึงเก็บกันไปเลยกูบาเคียอะไรไม่รู้ไม่เกิด
เอานายหายเอา
กี่อันน่าจะอยู่ใต้ดินปะ
พวกมึงเก็บกันไปเลยกูบาเคียอะไรไม่รู้ไม่เกิด
เอานายหายเอา
กูลงมาแล้วกูลงมาแล้ว
เดี๋ยวสอดส่องผีให้
โจโรโนโจบานะ
ผีไล่เฮียนาย
ไม่มาอยู่นายอยู่กับกู
หรือเปล่า
เข้าห้องผิงไฟมันเข้าห้องผิงไฟเอามันไล่นายไปแล้ว เอาไม่ใช่มันเข้าต่อไปเข้าเปียโน
แต่
ใช่กูแอบอยู่ห้องเปียโนเนี่ย
มันไล่ปะ
เข้ากู มันเข้ามันมาหากู
มันแอบได้แค่นี้จริงเหรอ
เดี๋ยวกูเก็บก่อนกูเก็บที่ชั้นสองก่อน ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยมอง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้กูบักอะไรเนี่ยเสียดายว่ะ
มองแต่ พวกมึงมองแต่จุดต่ำไอ้สัตว์จุดสูงไม่เคยมอง
ก็เราเตี้ย
แก้วของเลยละ เดียวอย่างเดียว
โอ้โหโคตรหนังผีเลยสัตว์
น่าจะอยู่นี่ปะอันสุดท้าย
เอาสวัสดีก้า
ไม่ใช่ไม่ใช่เก็บไปแล้ว
ผีลงมาแล้ว
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เก็บเลย กูจะได้เกิด
สวย
สามินา
Talk to El
คุยกับเอลอีกแล้ว
คุยเอลตอน
เอลมันเป็นเหี้ยอะไร
มันคือ quest ของเอลเนี่ยว่ะ
อ่ะ ต่อไป quest สุดท้ายละ
เอว
You did it you found all the toy Please steal the key from โอเคแค่
ก็คือ ให้ ก็คือ
ฟรีซานต้า
ขโมยกุญแจจากมัน
ขโมยกุญแจจากสัตว์ไอ้เหี้ย
แล้วกูเกิดไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยฉาก jump scare สัตว์เลยสัตว์แม่งอีกที่เหลี่ยม
กด reset ดิ
reset ไม่ได้เกมมันไม่ให้ reset
โอ้ โอ้ โอ้รอดหวุดหวิด
มันทำอะไรตรงเนี้ยโต
บั๊กเหรอ
ฮะ
มันทำมาขยับตัวไม่ได้
กูทำอะไร
มึงยืนตรงนี้อะไรตรงนี้
กูเป็นศพอยู่ทำไมกูเป็นศพอยู่ มุมมองกูเป็นศพอยู่อ่ะ กูเกิดแล้วเหรอ
มันอยู่ไหนอ่ะตอนนี้บอกกูหน่อยกูจะขึ้นไป
เออ
เออใช่
ชั้นบน
ใช่มึงเกิดแล้วเนี่ยมึงยืนโง่ๆตรงเนี้ย
แต่มุมมองกูเป็นศพอยู่ไอ้เหี้ย
บอกหน่อยกุญแจอยู่ตรงไหนกะ
แกมาแล้วไปไหนต่อ กูได้แล้วกูได้แล้ว
ผี อยู่
ไป
แค่เหรอ
ผีอยู่
ปลดปล่อยซานต้าเออ
ขโมยจาก
เอ
นอกจาก
อนี่
แก เอาซันต้า
ไปเลยไปเลยลุง
ซาน
ซันต้าหน้าอย่างเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยสัตว์บ้านหน้าตาแบบนี้ไงไอ้เหี้ย
ไปเลยลุง
อืม
เอา
ไอ้ซัน
ซาน
บินไปแล้ว
ต้ากูบินได้แล้ว
ต้า
เอาบินไปแล้วสิ
แล้วอย่างหนึ่งที่มันเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ
เอาจอดำ
มองปั๊บ
ก็คือ
ปั๊บปั๊บ
อะไร
มองที่สายล่างครับมองที่สายล่างมันมีปุ่ม Return to Lobby แล้ว
ไม่เห็น
อ้าวมีแค่นี้เหรอ
เอ้าของกูจอดำอ่ะ
อ่ะเกมมีแค่นี้เหรอ
ใช่มันก็มีแค่นี้แหละเว้ย
เอ้าจอ
คริสต์มาสคริสต์มาสไทออลอ่ะมีแค่นี้แหละ
เอ้า
อ้าวแล้วกูไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
กูก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหมือนกัน มายืนแล้วก็โดน
โอเค
jump scare แค่นั้นแหละ
งั้นก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยก็แล้วกัน
เดี๋ยวก่อนอย่าพึ่ง คลิปนี้อาจจะได้ลงตอนวันที่30เว้ยมีอะไรจะพูดกับคนดูไหม
เอายังเหรอ
จะปีใหม่แล้ว
ก็ไม่
เออ วันที่ 30 อ่ะ
ก็ไม่มี
เออ
ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะ
มันจะปีใหม่แล้ว
ก็จะพูดไว้ตรงนี้เลยนะว่าคลิปผมอาจจะลงแบบว่าเร็วเร็วกว่าไอ้ปั๊บนะเพราะไอ้ปั๊บมันดองคลิปแค่นี้แหละ
กูลง30แค่นั้นแหละ
ส่วนกูก็จะหันมาทำคอนเทนต์จริงจังแต่ว่า ตอนนี้มีแค่คอนเทนต์เดียวก็คือเกมผีเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ค่อยได้ลง
โอเคงั้นก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าทุกคนด้วย ขอให้สุขภาพแข็งแรงผู้ชายขอให้หำใหญ่และทรงพลัง
ไม่มีเอลด้วย
ขอให้ ขอให้ใหญ่ๆทุกคนขอให้ใหญ่มากๆขอให้สุขภาพดีๆงั้นแล้วก็จบคลิปเลยดีกว่า
โอเค
คอนโทร